สำหรับการเช็คค่าคอมมิชชั่นเราจะดูอยู่ 2 เมนูนะคะ เมนูแรกชื่อว่าตรวจสอบรายได้ค่ะ เมนูที่ 2 ชื่อว่าคอมมิชชั่นนะคะ 2 อันนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ เมนูที่ชื่อว่าตรวจสอบรายได้เดี๋ยวแอดมินคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่าเวลาที่มีคนสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนกับเราหรือเราขายสินค้านะคะ เราได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่เนี่ยก็จะมาปรากฏที่หน้านี้ทั้งหมดนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าวันที่นะคะ เพื่อที่จะเข้าไป recheck ส่วนใหญ่แอดมินจะเลือกเป็น last 30 day นะคะ 30 วันล่าสุดค่ะ กดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะว่ามีค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดกี่รายการนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 รายการ เป็นค่าคอมมิชชั่นของวันที่เท่าไหร่เดือนไหนของปีไหนนะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งยอดขายที่ขายได้นะคะ มีการคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะคะ และตรงนี้คือค่าคอมมิชชั่นที่เราได้รับนะคะ จะเป็นยอดที่ทางบริษัทโอนมาให้เราค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของค่าคอมมิชชั่นได้นะคะว่ามีอะไรบ้าง โดยการกดคำว่ารายการสั่งซื้อค่ะ พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลหมายเลขคำสั่งซื้อลูกค้านะคะ วันที่ชำระเงินเข้ามาและเวลานะคะ จากร้านค้าไหนหรือว่าจากแบรนด์ไหนนะคะที่เราสมัคร เป็นประเภทไหนนะคะคำว่า Affiliate Level 1 เนี่ยก็คือเป็นคนที่สมัครกับเรามาในชั้นที่ 1 นะคะ ก็คือลูกทีมของเราที่อยู่ชั้นที่ 1 ค่ะ Dealer Commission ตรงนี้ก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้าได้นะคะ แล้วก็ยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ 990 บาท ตรงนี้ก็เป็นยอดคำนวณนะคะ และตรงนี้คือค่าคอมมิชชั่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดปิดไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าตอนนี้เรามีค่าคอมมิชชั่นที่จะโอนเข้าเราประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปดูตรงนี้ได้นะคะคำว่าคอมมิชชั่นค่ะ คอมมิชชั่นตรงนี้คืออะไร เมนูนี้จะเป็นการแจ้งว่าบริษัททำการโอนเงินเข้าบัญชีเราวันไหนบ้างนะคะ เป็นรอบไหนเห็นไหมว่าจะมีเขียนว่ารอบประจำวันที่ก็จะเป็นวันที่ที่บริษัทโอนเงินเข้ามาให้เรานะคะ มียอดคำนวณค่าคอมมิชชั่น หักหน้าที่จ่ายนะคะ ยอดรับนะคะ สถานะวันที่โอนเงินให้กับเรานะคะ มีหมายเหตุแล้วก็รายละเอียดค่ะ เราสามารถที่จะเข้ามาเช็คข้อมูลตรงนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการจะรู้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ หรือใครที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะทักไปสอบถามน้องแอดมินใน LINE OA เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ